เอาละครับก็กราบสวัสดีทุกท่านอยู่นะครับอยู่กับผมตึกโอนทีวีทุกคน
ว่ายังไงวะ
วันนี้อยู่ใน map nthejojogametusk นะครับผมมาแกล้งเพื่อน
เดี๋ยว จำปุ่มไม่ได้
เขาเพิ่งเล่นนะครับ
โอ้ อะไรเนี่ย ค้างอ่ะ เอ้ยค้างวะ เป็นอะไรมันค้างเนี่ย เออค้างจริงด้วยแฮะ ปรับเอฟเฟกต์ลงก่อนนะ
เล่นไงวะ
ไอ้คนที่เล่นไม่เป็นอ่ะมึงมาสู้กับกูตอนเนี้ย โอ้ เฮ้ย ไม่ได้กินกูหรอกนะ เมื่อโดนรีเจนไปนะเมื่อกี้
เฮ้ยได้จอบักแล้ว
ตายคาที่ครับ
ไม่เชื่อ อ๋อ
อย่าหวังจะชนะกูได้เพราะกูเก่งกว่ามึง
หายไป เย้ย ไม่เล่น
ไอ้เหี้ยกูทำที่อะไรกูเนี่ย
เดี๋ยวเล่น รอเอ้ยเอ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว โดนดีว่ะโดนดีว่ะ
หายค้างละหายค้างสักที
สวยสวย ทีม ออกยากออกเย็นจัง สัตว์
ไหนบอกห้ามหนีไงหนีโดนลุมอ่ะไหนอ่ะ
ก่อนนิดนึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยออกแล้วตัว ไอ้สัตว์โคตรดีเลย
ดูดิหนีโดนลุมปะนี่หนีโดนลุมปะนี่เนี่ยมันหนีผมอย่างเดียวเลยอ่ะหนีโดนลุมปะนี่
หายค้างละตอนนี้มาสู้ได้นะเว้ย
ไอ้สัส
โอ้
ไอ้เหี้ยมึงหนีกูอ่ะจ้ะจ้ะดู ดิมันหนีกูอ่ะ โถมโถมโถมคนดูโถมเขาหนีผมโถมโถม
เดี๋ยวเออ
โถมโถมเขาหนีผมโถม ไอ้เหี้ยมึงโถมอ่ะเอามึงหนีอ่ะมึง ไอ้เหี้ยโคตรโถเลยโถมโถมโถมครับโถมโถมมันหนีโถมโถมครับ
ไม่ได้แดกกู
โอ้
ครับ
หรอก
ยเหี้ย
โถมโถมครับโถม
หนึ่งโอ้ฟิว กระตุกกระตุกเดี๋ยวกระตุก มึงจะคิดว่าจะชนะมึงก็เหรอ มึงกาจะตาย เออ สิ่งที่เรียกว่าความแค้นระหว่างเราได้จบลงแล้วหรือยัง
ไม่ที่เพื่อนตาย
แพ้คากาศ
แต่เอาวีกูไม่ยอมนะสอนบอก
หนึ่งสอง ไม่ได้กินกูหรอกนะ
ไอ้เชี่ยมึงรอเลือดกูเต็มก่อนดิ
เฮ้ย กูเลยเกลียดอติอันนี้จริง โคตรเกลียดอันติอันนี้เลยนะกูว่าได้ ว่าไปหน้าเถอะ
เย
อะไรเหร้อ
อะไรหรออะไรหรออะไรหรอไอ้เชี่ยเลือดแบบเลือดแบบนิดเดียวไอ้สัสโดนโอเว่นต่อยลงมาจากฟ้า
เอ้ย เมื่อกี้ใครลอยลงมาจากฟ้า
มึงมาสรุปกูใหม่กูต่อให้ครึ่งหลอดเลยอะ
กูต้องตั้งค่าปุ่มใหม่แล้วเหี้ย
กูต่อให้ครึ่งหลอดเลยนะ
มาเดี๋ยวมา มาเดี๋ยวมา หนีโดนถมนะ
หลอดเลย
เชี่ยมันเล่นชำนาญแล้วดูกูไอ้เหี้ยมึงจะเล่นได้เมื่อกี้
โอ้ กูเกลียดไอ้ห้าไม่ตายนี่มาก โอ้กูตายเนี่ย
ไม่โดนไม่โดนระวังนะ
กูบอกแล้วต่อให้ครึ่งหลอด
เชี่ยเฮ้ยแม่ง
เอาละครับสำหรับวันนี้จะขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกระทืบไลค์ให้ได้สัก5ไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับคลิปต่อไปเป็นอะไรนั้นก็ยังไม่รู้นะฮะ
Habit, clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body's fantastic.